ใครอยากเป็นหัวแถวดูคันนี้ให้จบกับ KTM 1290 หรือ SUPERDUKE 1290R จากค่าย KTM คันนี้เป็น KTM ปี 2015 ครับ มีปลายท่อ SC ไทเทเนียมมาให้ ชุดล้อหลังเป็นโปรอาร์ไฟเลี้ยวส่องสว่างรอบคันครับ ชุดไฟหน้ามีไฟเสริมมาให้บอกได้เลยว่าสว่างโคตรๆชุดไฟเลี้ยวหน้าครับเป็นของไรเทคครับ ฝาถังน้ำมันแต่งครับ เบาะก็ไม่ใช่เบาะเดิมเป็นเบาะ KTM Power Part บอกได้เลยคันนี้ครับ เจ้าของเดิมเนี่ยเป็นชาวต่างชาติที่รักในความเร็ว จึงได้นำคันนี้มานะครับ เป็นรถมือเดียวเจ้าของคนเดียว แต่งไปเนี่ยมีชุด part คาร์บอนบังโคลนหน้าบังโคลนหลังนะครับเซ็ตโช้คเนี่ยเดิมโรงงานให้มาเป็นของ WP เครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึงครับแรงโคตรๆชุดพักเท้าครับเกียร์โยงเป็นแบบเกียร์โยงแต่งแล้ว ไม่ใช่องศาเดิมสามารถลง track ลงสนามได้เลยปั๊มหน้าครับเป็น Brembo ครับจานเป็นจานแต่งครับ และมีกรองอากาศแต่งคันนี้บอกได้เลยว่า performance จัดเต็มสำหรับรถคันนี้ ความเร็ว top speed สูงสุดเนี่ยไม่มีใครรู้ หาดูได้ในต่างประเทศ แต่ในเมืองไทยคันนี้ที่ผมเคยขี่ได้เนี่ย เกียร์ 6 ไม่มี ไม่มีหมายความว่า ไม่มีที่ให้ขี่นะครับ คันนี้เกียร์ 5 เคยทำ top speed หน้าไมล์ได้อยู่ที่ 266 67 ประมาณนี้ที่เกียร์ 5 นะที่ผมขี่เองนะ ส่วนเกียร์ 6 เนี่ยไม่มีที่ให้วิ่งแล้วเพราะว่ามันเร็วมากนะครับ น้ำหนักรถถือว่าเบาโคตรๆนี่ คือเบาเหมือนแบบเหมือนขี่รถเล็กอะ่ะเหมือนไม่ได้ขี่รถตัวพันอะ่ะ เบามากนะครับ มีที่จับโทรศัพท์มาให้นะครับ กระปุกแต่งนะ มือเบรกมือคลัตช์ปรับระดับได้ ตัวโช้คปรับได้ เดี๋ยวจะพามาฟังเสียงกันครับว่ามันมีความไพเราะขนาดไหนคันนี้จะไม่ดังมากนะครับ เนื่องจากว่าจะมันมีหม้อพักอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวเอาให้ฟังเสียง บอกได้เลยและสำหรับใครที่อยากเป็นหัวแถวกับคันนี้ครับ KTM SUPERDUKE 1290R เอาไปเพียง 329,000 บาท มาจัดไปเลยครับ เจ้าของมือเดียวรถชาวต่างชาติดูแลเป็นอย่างดี บอกได้เลยว่าคุ้มแรงอยู่หัวแถวแน่นอนครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับ 0616163261 หรือ 0958855800 พบกับผมได้ อาร์ม Speed 800 ที่ 800 NP Superbike หรือ Speed 800 Channel ครับ